หนุ่มยืมจักรยานเพื่อนปั่นส่งอาหารทั้งน้ำตาหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ได้น้ำใจจากคนใจบุญช่วยเหลือทันที หลังจากมีภาพของชายหนุ่มฟู้ดแพนด้าขี่จักรยานส่งอาหารทั้งๆที่ปาดน้ำตาตัวเองไปด้วย เพราะต้องหาเงินเลี้ยงพ่อแม่แม้ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ขอยืมจักรยานเพื่อนมาใช้ส่งอาหารแทน เรื่องราวดังกล่าวสร้างความประทับใจให้แก่ชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก หลายคนชื่นชมว่า หนุ่มคนนี้ใจสู้มากๆ มีความอดทนในการทำงานและกตัญญูหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ทุกคนต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน วันข้างหน้าต้องดีสำหรับน้องแน่นอน ด้วยพลังของโลกโซเชียลทำให้ในที่สุดมีผู้ตามไปเจอชายหนุ่มฟู้ดแพนด้าสู้ชีวิตคนนี้ และได้อัปเดตชีวิตของเขาว่าต่อจากนี้ไปชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่ต้องยืมจักรยานเพื่อนมาส่งอาหารอีกแล้ว โดยมีผู้ใช้ TikTok ชื่ออมรันโดโล เจ็ดสิบเจ็ด ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของพนักงานฟู้ดแพนด้าใจสู้ และระบุว่า ต่อจากนี้นายไม่ต้องยืมจักรยานเพื่อนมาส่งอาหารแล้วนะมีคนใจดีซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้แล้ว ภาพดังกล่าวสร้างความตื้นตันใจให้กับโลกออนไลน์ หลายคนชื่นชมชายหนุ่มที่ตัดสินใจซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้หนุ่มสู้ชีวิตคนนี้ และเป็นกำลังใจให้หนุ่มฟู้ดแพนด้าไม่ท้อถอย เพื่อชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า